ดื่มนมดิบแก้อาการแพ้น้ำตาลแลคโตส จริงหรือเปล่านะ
อืม
ก็ต้องไปอธิบายกันก่อนว่าอาการแลคโตสเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ส่วนตัวผมไม่เป็นนะไม่รู้คุณโยเป็นไหมนะฮะยังดื่มนมได้ปกติไหมครับ
แพ้น้ำตาลแลคโตสเป็นครับ
เป็นเหมือนกันใช่ไหมนี่
เมื่อก่อนไม่เป็นแต่ว่าพออายุมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่า มีบางช่วงที่คือเราก็ไม่ได้รับประทานนมถี่ขนาด ตอนอายุน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอเราเว้นช่วงไปนานๆแบบลืมไปเลยนะครับแล้วพอนึกได้เอออยากจะกินนมนะครับ ก็จะมีอาการเลยนะครับก็จะมีเป็น อาการ เช่นท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับคือต้องบอกว่าเคสของคุณโยเนี่ยคือปกตินะไอ้ที่ไม่ปกตินี่คือผม
จะเห็นชัดเลย
<laughs> ที่ยังไม่แพ้นะ คือต้องไปดูก่อนว่าตกลงมันคืออะไรนะครับนี่เขาแชร์กันเลยนะนี่ในอังกฤษนะต้องบอกว่าเรื่องแชร์เรื่องนมดิบในอังกฤษนี่เยอะมากเนี่ยเขาบอกว่านมดิบเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นควรจะกินแบบนั้นอย่าไปผ่านความร้อนอะไรนะที่นี่ก็เป็นเอาความเชื่อมาสร้างความเข้าใจผิดนะถ้ามองแบบเดียวกันสมมติพระเจ้าเราเกิดมาเนี่ยก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเนาะเราก็ไม่เดินไปไหนไปไหนโดยไม่ใส่เสื้อผ้านะเปลือยเปล่าไม่ใช่นะอันนี้มาอ้างอย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับ อืม ครับ
คือจะหักล้างเรื่องนี้ต้องดูก่อนว่าตกลงไอ้อาการแพ้น้ำตาลแลคโตสคืออะไรต้องไปดูก่อนเลยตัวน้ำตาล นี้คืออะไรน้ำตาลแลคโตสนะครับมันเป็นน้ำตาลที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในนมเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ซึ่งร่างกายดูดซึมไม่ได้นั่นเอง ต้องผ่านกระบวนการย่อยสลายให้เป็นโมเลกุลเดี่ยวเช่นกลูโคสหรือกาแลคโตสก่อนซึ่งเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยสลายคือแลคเตสนั่นเอง แลคเตสคือตัวนี้นะเป็นเอนไซม์ที่ผลิตจากลำไส้เล็กนะเพื่อใช้ในการย่อยน้ำตาลแลคโตสโดยเฉพาะนะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาจะผลิตมาทำไมเพราะว่าเหตุผลคือตอนเราเกิดเนี่ยอาหารอย่างเดียวที่เรากินตอนเกิดคือน้ำนมแม่นะ ซึ่งตอนที่เราเกิดเนี่ยจะมีการผลิตเอนไซม์ตัวนี้แลคเตสออกมาปริมาณมากเลยนะพอเรากินได้แค่นมเท่านั้น จนกระทั่งพอเราอายุ2 ขวบเนี่ย การผลิตเอนไซม์ตัวนี้จะลดลงอย่างมากเพราะเราเริ่มกินอาหารหลากหลายแล้วนะความจำเป็นในการใช้เอนไซม์ตัวนี้ก็ลดลงซึ่ง ปริมาณที่ลดลงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนลดเยอะบางคนลดน้อยนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้พอเอนไซม์ตัวนี้ไม่พอมันทำให้การย่อยสลายน้ำตาลแลคโตสเนี่ยมันน้อยนะไอ้ส่วนที่เหลือไม่ได้ย่อยสลายเนี่ยมันจะลงไปในลำไส้ใหญ่ทำปฏิกิริยากับจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่เกิดกลายเป็นกรดและแก๊สนะเป็นที่มาของการแพ้น้ำตาลแลคโตสนั่นเองมีอะไรบ้างแน่นท้องท้องอืดปวดท้องผายลมบ่อยคลื่นไส้ท้องเสียอาเจียนและก็ถ่ายเหลวนั่นเองซึ่งอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นหลังจากกินนมไปประมาณ30นาทีถึง2ชั่วโมงเนี่ยจะเกิดอาการเหล่านี้แหละเกิดอาการไม่สบายตัวเหล่านี้ เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่มีอาการนี้คือการผลิตเอนไซม์นี้ลดลงซึ่งแต่ละคนก็เหมือนกันซึ่งแบ่งตามภูมิภาคด้วยที่บอกว่าของคุณโยมไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลยเพราะเนี่ยเขามีการตรวจสอบนะครับภูมิภาคที่เกิดอาการแพ้น้ำตาลแลคโตสเยอะกับน้อยสีน้ำเงินยิ่งเข้มก็คือเจอเยอะสีเขียวก็คือเจอน้อยนะครับ จะเห็นว่าเขียวอ่อนสุดเลยเนี่ยยุโรปเหนือเนี่ยไม่ค่อยเป็นกันนะน้อยมาก100 คนเป็นสักคน2คนนะแต่ถ้าเกิดเป็นสีน้ำเงินเข้มๆที่เห็นก็มีเอเชียตะวันออกนะครับ ลาตินอเมริกาตอนใต้ แอฟริกาใต้เนี่ย ประเทศเหล่านี้มีคนที่ป่วยเป็นการแพ้น้ำตาลแลคโตสเนี่ยเยอะนะเพราะก็ไม่ค่อยคุ้นชินกับการกินนมเนี่ยอย่างประเทศยุโรปเนี่ยเขากินนมผลิตภัณฑ์จากนมเยอะมากนมเนยเนี่ยเยอะจริงๆเนี่ยแล้วก็เรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยนะเรื่องของการปศุสัตว์ ชนชาติเหล่านี้เขามีการเลี้ยงปศุสัตว์มากันเป็นพันปีแล้วแต่ของเอเชียเราเนี่ยเพิ่งเริ่มมาไม่กี่ร้อยปีนะก็อาจจะยังไม่ชินอันนี้ก็เป็นเรื่องของพันธุกรรมเรื่องของพฤติกรรมเองที่ต่างกันนะครับดังนั้นปัญหาเรื่องการแพ้น้ำตาลแลคโตสเนี่ย เอเชียเยอะนะแล้วก็ถ้าคนสูงวัยก็เริ่มเป็นซึ่งจริงๆเด็กก็เป็นก็มีเหมือนกัน นี่คือเหตุผลก่อนว่ามันคืออะไร แต่การอ้างว่ากินน้ำนมดิบเนี่ยจะช่วยทำให้การแพ้น้ำตาลแลคโตสให้หายไปไม่จริงเลยเพราะว่าในน้ำนมดิบมันก็มีน้ำตาลแลคโตสเหมือนกันนะครับเขาไม่ได้มาเติมตอนที่ทำพาสเจอไรส์นะฮะมันมีตั้งแต่ตอนนมดิบแล้วนะ มันมีเหมือนกันดังนั้นถ้าจะกินนมดิบหรือกินพาสเจอไรส์เนี่ยถ้าคนแพ้น้ำตาลแลคโตสกินแบบไหนก็เป็นเหมือนกันอันนี้เขามีงานวิจัยด้วยอย่างอันแรกปี 2010 นะ Journal of Food Protection ก็ไม่พบว่าการดื่มนมดิบกับนมพาสเจอไรส์มีผลที่แตกต่างต่ออาการแพ้น้ำตาลแลคโตสแต่อย่างใด เนี่ย อันนี้ของมหาลัยสแตนฟอร์ดปี 2014 นะครับเขาแบ่งกลุ่มตัวอย่างไป 16 คนนะครับที่แพ้น้ำตาลแลคโตส ดื่มนมด้วยกัน 3 ชนิดนมดิบนมพาสเจอไรส์และนมถั่วเหลือง อาการแพ้ระหว่างนมดิบกับนมพาสเจอไรส์ก็ไม่ต่างกันนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งเขาอ้างว่าในนมดิบเนี่ยมันมีโปรไบโอติกนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยน้ำตาลแลคโตส อันนี้ก็มีการตรวจสอบเหมือนกันของ Food Control นะครับ มีงานวิจัยนะเมื่อปี 2013 นะ เขาบอกว่าในนมดิบเนี่ยมันก็มีจริงๆนะโปรไบโอติกมีเหมือนกันนะ แต่ปริมาณน้อยนิดเดียวนะครับคือถ้าจะทำให้มันสามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสได้เนี่ยโปรไบโอติกในนมดิบนะต้องมีมากกว่านั้นถึงพันถึงหมื่นเท่านะครับ <laughs> ต้องกินมากกว่านั้นเป็นพันเท่าถึงจะเรียกว่าช่วยอาการนี้ได้ซึ่งก็ มันก็เหมือนกับอาหารเสริมหลายชนิดที่เขาโฆษณามีสารบางอย่างแต่ถ้าเกิดใช้จริงๆให้ได้ผลเนี่ย มันต้องมากกว่านั้นนะครับ หรือผลไม้บางอย่างมีสารบางอย่างแต่มันต้องสกัดออกมาก่อนมันอาจจะมีจริงแต่มันอาจจะไม่ได้ผลอย่างที่เขาเชื่อกันก็ได้ แล้วถ้าคนแพ้น้ำตาลแลคโตสทำอย่างไรเลิกกินนมเลยหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ก็มีทางเลือกเยอะนะครับไปกินนมจากธัญพืชนั่นเองทั้งถั่วเหลืองนมข้าวโอ๊ตนมอัลมอนด์เนี่ยพวกนี้ไม่มีน้ำตาลแลคโตสอยู่แล้วนะครับ หรือเดี๋ยวนี้ถ้าใครอยากกินนมวัวนะแต่ไม่ต้องการน้ำตาลแลคโตสเขาก็มีนมวัวแบบแลคโตสฟรีก็คือ เอาน้ำตาลแลคโตสออกไปแล้วนะมีจำหน่ายทั่วไปเลยไปตามห้างเนี่ยมีเกือบทุกยี่ห้อนะครับซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงมากนะมากกว่านมปกติแค่ประมาณ 50% อย่างทุกวันนี้ผมซื้อนมวัวแบบ2ลิตรประมาณ100นะเดี๋ยวนี้ราคา100แล้วนะถ้าขนาดเดียวกันถ้าเป็นแลคโตสฟรีก็150 2ลิตรก็บางยี่ห้อก็ถูกกว่านั้นอีกนะ ก็คือไม่ได้แบบเข้าถึงยากอีกต่อไปนะครับสำหรับคนที่มีอาการแพ้น้ำตาลแลคโตสและอยากกินนมดังนั้นที่เขาอ้างว่านะครับ ดื่มนมดิบนี่แหละกินแล้วไม่แพ้จริงไม่จริงเพราะว่ามันมีมาตั้งแต่ในนมอยู่แล้วนะน้ำตาลตัวนี้นะไม่ได้ว่าไปเติมที่หลังตอนพาสเจอไรส์ไม่ใช่นะเพราะมีอยู่แล้วดังนั้นจะกินนมดิบหรือกินนมพาสเจอไรส์นะครับคนที่แพ้กินก็อาการคล้ายกันนอกจากคุณจะไปกินนมที่ไม่มีน้ำตาลแลคโตสหรือนมจากธัญพืชนั่นเองครับ